สุดช็อกอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการดังจบชีวิตตัวเองในวัย 30 ปี เมื่อวันที่ 20 กันยาที่ผ่านมามีรายงานจากแม่ของจองจุงจี ผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce Season 2 เมื่อปี 2017 ได้ใช้บัญชี Twitter เปิดเผยข่าวน่าเศร้าเกี่ยวกับการจากไปของลูกชาย โดยกล่าวว่า ลูกชายของฉัน จองจุงจีเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเอง ตอนนี้ฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงดีตามรายงานแม่ของจองจุงจีเปิดเผยว่าลูกชายของเธอปลิดชีพตัวเองเมื่อวันที่ 9 กันยาเพียง 4 วันหลังจากวันเกิดครบรอบ 30 ปีของเขา โดยงานศพถูกจัดขึ้นในวันที่ 11 เวลา 9 นาฬิกา จองจุงจีแสดงในละครเรื่อง Prison และ The Essence of Love นอกจากนี้ก็ยังได้เข้าร่วมรายการ The Produce 101 Season 2 ของ Mnet ในปี 2017 แต่ถูกคัดออกในอันดับที่ 64 โดยคะแนนโหวต 86,864 คะแนน